สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มีกับผมอีกแล้วนะครับ F T อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวซงจินอูนะครับทำโคตรยากมันไม่ได้ยากตรงหาดาบกับไอ้นี่นะหาแท็กดำเนี่ยมันยากตรงหาหัวใจเงาเนี่ยทุกคนแม่งโคตรยาก ไม่ไม่ดอไม่ไม่ drop จากดันก็ต้องแบบว่าลงประมาณร้อยรอบอะถึงจะแบบว่าเออลงดันร้อยรอบอะต้องขยันจริงอะถึงจะได้เนาะเออ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมรีวิวซงจินอูนั่นแหละเออ โอเค มา การฟันนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะให้ดูโมเดล นี่นะ อันนี้ไม่เครื่องมาคีนะ นี่ จะเป็นถือมีดสั้นคู่ใจของเขานะ มีดสั้นคู่ใจนะนี่ คู่ใจเลย มีดสั้นสองอันนะ แล้วก็มีผ้าพันแผลอยู่ตรงนี้นะ ผ้าพันยานั่นแหละ นี่ เครื่องมาคีนะครับ การฟันจะเป็นอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน นี่ หนึ่ง หนึ่งจะเป็นการจ้วงนะครับ นี่จะเอาดาบสั้นเนี่ยตรงนี้จ้วงไปนะ นี่เดี๋ยวทิ่มเข้าไปนะ ทิ่มไปอย่างงี้ปั๊บ แล้วก็รอบที่สองครับจะเป็นการเอาดาบสั้นสีแดงเนี่ยฟันนะครับ นี่รอบที่สองนะปึ๊บรอบที่สามนะครับจะเป็นการฟันรอบๆนะ แล้วก็รอบที่สี่นะทุกคนนี่ดูนะนี่สามปึ๊บรอบที่สี่รอบที่สี่จะเป็นการเอาดาบตวัดขึ้นนะครับเป็นเฉียงข้างเนาะ skill Z ครับทุกคน จะเป็นการปาดขึ้นไปเออไม่ใช่เป็นการพุ่งไปนะนี่พุ่งไปเลยแบบ มันจะเป็นการพุ่งไปนะอย่างงี้เอาใหม่นะ ปั๊บระยะถือว่า ไกลใช้ได้นะทุกคนนะ เอาใหม่นะครับ ปั๊บอย่างงี้นะ มันจะเป็นการพุ่งไปแบบว่า ระยะถือว่าดีเลยกำลังดีเลย นี่นะครับ ดูตรงนี้นะ นี่จะเป็นการแบบว่าเหมือนเงาเนาะแล้วก็ skill X นะครับผม นี่นะจะเป็นการปาดคลื่นไปนะโอ้โหมองไกลๆนึกว่าโยรู้เนี่ย นี่สวยมากโคตรสวย skill แบบใหญ่จัดอะเนี่ย ทุกคน cooldown เร็วนะเนี่ย skill นี้ค่อนข้างไกลนะ damage ค่อนข้างใช้ได้นะ ผมอัพดาบตันนะ อันนี้สไตล์ซงจินอูเป็นสไตล์ดาบนะทุกคน นี่อย่างนี้เลย ปั๊บ โอ้ย เอ่อ อ่ะ ต่อไปนะครับ skill C นะทุกคนนะ skill C นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เป็นการฟันรัวๆนะทุกคนนะ นี่ฟันรัวๆนะครับ damage แรงนะ skill นี้ damage ค่อนข้างแรงเลยนะ skill นี้ damage แรงเลย อะไรเนาะเขาพิมพ์แหละ แอร์หน่อยโอเค เดี๋ยวผมแอร์คนเข้ามาใหม่กันนะ โอ้ยตายไหมนี่ โอเคครับทุกคนนี่ต่อไปนะ โอ้โห น้องเขามาช่วยรีวิวอ่ะมันก็เลยแบบว่าบอสตายเร็วมากเลย skill C นะครับ ดูอีกรอบนะ นี่ทุกคนนะ เป็นการนี่นะ ฟันรัวๆนะทุกคนนี่ ฟันรัวๆนะ นี่ X นะครับปึ๊บ คลื่นนะ skill Z เป็นการพุ่งนะครับ อีกรอบนะ นี่ Z X แล้วก็ C นะครับ C เป็นอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้ ต่อไปนะครับ skill ตัว V นะทุกคนนะ เป็นการเปิดโหมดนะครับ ทุกคนปักดาบที่พื้นนะนี่ แล้วก็พันยานะ นี่ อันนี้จะเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นเงานะทุกคนนะ จะทำให้คนอื่นเนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะ แล้วเราก็กดตัว V อีกรอบนะ จะเป็นการกลับเปิดโหมดเป็นโหมดเดิมแล้วก็ไปแทงนะ นี่ทุกคน นี่ cooldown ค่อนข้างดีนะครับ เราสามารถไอ้นี่ได้นะทุกคน skill นี้ เราสามารถแบบว่าตามเขาไปได้นะ ตามเนี่ย มันพุ่งเร็วด้วยนะ dash เร็วมากเลยนะ เฮ้ยฉลามอย่าพุ่งตีน้อง อย่าตีตาย นี่ทุกคนเห็นปะมันก็จะกลับโหมดเงานะ นี่ ซึ่งโหมดเนี้ยคนอื่นจะมองไม่เห็นแล้วนะทุกคนเนี่ย คนอื่นจะมองไม่เห็นแล้วนะ ต้องมันไปอีกหน้าจอหนึ่งอ่ะเออ คนอื่นเขาจะมองไม่เห็นเราจริงๆนะทุกคนนะ อ่ะบอกได้แค่นี้ ว่าคนอื่นจะมองไม่เห็นเรานะโอเค ผมโหมดนี้มันนานด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมลอง dash ไปตีฉลามอ่ะ เดี๋ยว skill มันไกลมากนะ skill X เนี่ย เดี๋ยวดูดิ โคตรไกลทุกคน skill X โอเค กลับโหมดเดิมแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ skill F นะทุกคนนะ skill F นะเขาจะเป็นการเปิดโหมดเงาเหมือนกันอีก เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นอีกร่างนึงเนาะ นี่นะครับ skill F นะ นี่นะครับทุกคนถ้าเปิดโหมดนี้นะเลือดเราจะฮิวเร็วขึ้นมากเลยนะ แล้วก็เหมือนจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับทุกคนนะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็เพิ่ม damage นะทุกคนนะ นี่ มันจะเพิ่ม damage นะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเปิดโหมดของ skill F ใช่ไหมครับเราก็จะเปิดโหมดของ skill V ไม่ได้นะ แต่ถ้าเราเปิดโหมดของ skill V เราก็จะเปิดโหมดของ skill F ไม่ได้นะซองจินอูนะครับ เปิดโหมดเนี่ยได้แค่ร่างเดียวนะ แต่ว่ามันมีสองโหมดเลยนะ skill V กับ skill F นะครับ เป็นสองโหมดนี้นะ อ่ะคือ skill F skill V เนี่ยเป็น skill โหมดล่องหนนะ แล้วก็ skill F เนี่ยเป็น skill ของโหมดเพิ่มเลือดเร็วนะครับ แล้วก็บวก damage นะ แต่ว่าเราจะเปิดได้แค่โหมดใดโหมดหนึ่งนะทุกคนนะ นี่นะ นี่นะทุกคนนะ นี่ มันจะเพิ่ม damage แรงมากๆเลยเห็นไหมทุกคนนะ แรงมากๆ โคตรแรงอะดูดิ แรงเกิน แต่โหมดนี้ไม่ได้อยู่นานเหมือน skill V นะครับผม skill ล่องหนนะเหมือนไม่ได้อยู่แบบว่านานเหมือนโหมดล่องหนนะ โอเค นี่นะครับทุกคนของที่ต้องใช้ทำนะ ไอ้นี่นะดาบ Shadow นะครับ แล้วก็เนี่ยสามเหลี่ยมสีดำนะ อันนี้เลยนะสามเหลี่ยมสีดำแล้วก็ดาบ Shadow นะครับ แล้วก็หัวใจเงานะทุกคนนะ หาได้จากดันนะครับนี่ดันนี้เลย ไม่ทันแน่เลยว่ะ ใครไปลง โอเค ทุกคนก็ อ่ะให้ดูอีกรอบนะครับก่อนจบคลิปนะ นี่ครับ skill Z นะ ปั๊บ skill X นะครับผมนี่เป็นการปาดขึ้นอย่างงี้นะ ก็ skill V นะครับเอ้ย skill C นะ แล้วก็ V เปิดโหมดล่องหนนะจะ เนี่ย V เปิดโหมดล่องหนนะผมจะเปิดดีไหมอ่ะมันแบบมันต้องรอนานอ่ะ skill V นะดูนะ ปั๊บ นี่นะครับคนล่างเงาก็เท่อยู่นะเนี่ยนี่ เลิกเครื่องฮาคิก่อน โอ้เลิกเครื่องไม่ได้นะ นี่นะครับผม เราก็สามารถกด V ได้อีกครั้งหนึ่งนะ เห็นปะ เราก็จะไปแทงนะ โอเค ต่อไปตายนะครับผม โอเคทุกคนมา ต่อไป skill F นะครับ นี่เปิดโหมด skill F นะ โอเค เนี่ยไหมทุกคนเนี่ย สมมุติว่าถ้าเปิดโหมดของ skill V นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะล่องหนอย่างนี้เลยนะ ชื่อก็ไม่เห็นนะ อะไรก็ไม่เห็นเลยนะทุกคนนะนี่จะเป็นอย่างนี้เลย บอกเลยโกมากๆเลยนะ skill นี้ skill V เนี่ย แต่ถ้าเน้นเพิ่มเลือดเพิ่ม damage นี่ต้อง skill F เลยนะครับ ก็โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปมันนานแล้วสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจู้